สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อจูเนียร์แอบคุณแม่ใส่คอนแทคเลนส์จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ทำไมตาพี่เขาสวยอย่างนี้เนี่ย พี่เขาใส่คอนแทคเลนส์เหรอเนี่ย ฉันอยากใส่บ้างจัง ดูสิ ตาของฉันเป็นสีดำ ฉันอยากใส่คอนแทคเลนส์นะ เฮ้ย แม่ให้เงินมา ตั้งหลายหมื่นแน่ อย่างนี้ต้องแอบแม่ไปซื้อสักหน่อยแล้ว แม่ไม่รู้หรอกนะ แค่บอกแม่ว่าไปซื้อขนม แต่ก็ไปซื้อขนมด้วย แม่จ๋า อ้าว มีอะไรเหรอลูก แม่อยู่ไหนเหรอคะพ่อ ในห้องเลยลูก แม่จ๋า มีอะไรหรือเปล่า จูเนียร์ลูก หนูขอไปซื้อขนมได้ไหมคะแม่ ไป เดี๋ยวแม่พาไป ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปเองได้ เอ๋ปกติจะให้แม่พาไปนี่นา ทำไมวันนี้ลูกแปลกๆฮะ ก็คือว่าหนูอยากลองเดินไปบ้างค่ะ เพราะว่าร้านสะดวกซื้อก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านเรานี่เอง อ่ะถ้างั้นก็ได้จ้ะลูก เย้ แม่ใจดีที่สุดเลย ไปซื้อขนมดีกว่า เฮ้ยสบายสบาย ที่ร้านสะดวกซื้อจะมีคอนแทคเลนส์ขายไหมนะ ต้องดูว่าเราชอบลายไหนอะ ไม่งั้นก็แอบขับรถพ่อไป ขาจะถึงก่อนไหมน่ะ หูไกลจังเลยอ่ะ ขี้เกียจเดินละ จักรยานใครเนี่ย ขโมยดีกว่า เดี๋ยวเอามาคืนนะ ว้าว ว้าว แรงเหมือนกันนั้นเนี่ย รถแรงแรง แรงเหมือนกันเลย ไปไปรีบเข้าถนน ว้าว เรียบร้อยแล้ว พี่คะ มีคอนแทคเลนส์ขายไหมคะ พี่จะไม่ขายคอนแทคเลนส์ให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะ พี่ หนูซื้อมาให้แม่ หนูจะซื้อไปให้แม่ค่ะ แม่ฝากหนูมา เอาเหรอ อ่ะ เข้ามาเลือกลายเลย ไหนว่าลายที่แม่ชอบ เฮ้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  เอาลายไหนดีว่า อู้ ลายนี้ก็น่าสนดีนี่ พี่คะ ลายสีชมพู มันไม่ใช่ลายสีชมพูค่ะน้อง มันเป็นแค่กล่องแพ็กเกจอะจ้ะ อ๋อค่ะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย พี่คะกี่บาทคะเนี่ย คู่ละ100จ้ะ โห โคตรแพงอะ คู่ละ100เกินไปปะ เอาลายนี้ก็แล้วกัน ชึบชึบ คู่ละ100หนูเอา2คู่ค่ะ 200จ้ะน้อง มี2คอนแทคใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ คู่หนึ่งมี2ชิ้น เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจแล้วค่ะ ก็คิดว่าในกล่องนี้อ่ะจะมีแค่กล่องมี แค่ ชิ้นเดียว ไม่หรอกอ่ะ พี่คะเอาน้ำยาหยอดตาด้วยนะคะ แล้วก็กล่องใส่ด้วยค่ะ โอเคจ้ะ กล่องใส่เอาลายไหนดีจ๊ะ มันจะมีที่คีบกับที่ ใส่อ่ะ อ๋อ เอามาทั้งหมดเลยค่ะพี่ โอเคจ้ะ นี่จะน้องเป็นแบบนี้ สวยมากเลยอะ ถ้างั้นเอาทั้งหมดเลยค่ะ กี่บาทคะ 580จ้ะ นี่ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ไว้โอกาสหน้ามาซื้อใหม่นะจ๊ะน้อง ค่ะ ฉันน่ะอยากตาสีน้ำตาลมาตลอดเลย ครั้งนี้แหละฉันจะมีตาสีน้ำตาลแล้ว ว้าว ว้าว กลับมาบ้านแล้ว เฮ้ย ลืมคืนจักรยานให้อ่ะ ช่างมันเถอะไม่เป็นไร มาแล้ว มาเลยมาเลย วู้ พ่อกับแม่ไม่รู้หรอก <laughs> ฮิฮิฮ่าฮ่า เรียบร้อยแล้ว เอาใส่สีไหนดีนะ สีนี้ก็แล้วกัน ชึบ ใส่เรียบร้อยแล้ว สีน้ำตาล ว้าวสวยมากเลยอะสีนี้แหละฉันชอบมันทำให้ตาโลเรียบร้อยแล้วแม่คงไม่สังเกตหรอกมั้ง เอาคอนแทคเลนส์ใส่ในตู้นี้ก็ได้ชึบชั้นที่สอง ลองไปหาแม่ดีกว่าแม่จะด่าหรือไม่ พ่อ ทำไมตาลูกสีน้ำตาลล่ะจ๊ะ อ๋อพอดีว่ามันกระทบกับแสงแดดมันก็เป็นแบบนี้แล้วจ้ะ อ๋อ แม่มาแล้วไหนขนมซื้อมาฝากแม่หน่อยสิ ได้ซื้อมาฝากแม่หรือเปล่าวะ หนูไม่ได้ซื้อมาฝาก I am sorry ด้วยนะแม่ ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยว ทำไมตาลูกเป็นสีน้ำตาลอ่ะมาดูนี้ ให้แม่ดูหน่อย แม่มันกระทบกับแสงแดดน่ะ นี่ลูกใส่คอนแทคเลนส์เหรอ อ้าวหนูไม่ได้ใส่แม่มันกระทบกับแสงแดดมันก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้อยู่แล้ว ปกติลูกตาดำนี่ ปกติลูกตาดำไม่ใช่เหรอ แม่ หนูไม่ได้ใส่อ่ะอย่ามาโกหกแม่เห็นจะๆเลยว่าลูกใส่แอบแม่ใส่คอนแทคเลนส์ระวังตาเสียรู้ไหม เดี๋ยวก็ลืมถอด ไปถอดออกเดี๋ยวนี้ ถอดออกแล้วก็ทิ้งไป แม่หนูใช้เงินซื้อมานะเนี่ยมันแพงด้วยอ่ะคู่หนึ่งละร้อยนู่นแน่ ลูกไปซื้อที่ไหน มินิมาร์ท มีด้วยเหรอ ไม่สิใครว่าไม่มีล่ะ อยู่ด้านหลังพี่คนขายนู่นน่ะ ไปถอดออกเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ถอดออกแม่จะตีนะ ค่ะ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 รู้แล้วรู้แล้ว หนูไม่ถอดหรอกแม่ขี้เกียจถอดด้วย ไปถอดออก จูเนียร์หัดฟังแม่บ้างสิลูก หนูฟังแล้วอะแม่ไม่ยอมเชื่อหนูหนูพูดความจริงแล้วว่าหนูอะไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์อย่ามาโกหกแม่แต่ก่อนแม่ก็เคยใส่ จูเนียร์ จะถอดดีๆหรือว่าจะถอดด้วยน้ำตาฮะ แม่ตอนหนูใส่มันก็ยากพอแรงแล้วนะ ยากมากด้วยอ่ะเวลาใส่แม่งร้องไห้เลยนะแม่ แม่ อะไป ถอดออก แล้วก็ไปทิ้งเดี๋ยวนี้ แม่ใจร้ายอ่ะ แม่ใจร้าย จูเนี่ยไปถอดออกเดี๋ยวนี้เลยนะรู้แล้ว แม่ใจร้ายอ่ะ เก็บใส่กล่องเอาไว้ใส่ก็ได้ ซ่อนให้มันเนียนๆเอาของทับไว้ ลูกคนนี้นี่ ดูสิ คุณใจเย็นๆก่อน คุณก็นั่งแต่หน้าคอมหมดวัน ไม่รู้จักช่วยฉันบ้างเลยนะ อ๋อคุณเรื่องเด็กอะเด็กมันโตแล้วมันอยากรู้อยากลองอะไรพวกนี้นี่แหละ มันก็อยากใส่ของมัน คุณจะไปห้ามทำไมล่ะ ลูกเราเลยนะคุณ ถ้าเกิด ตามันบอดตามันเสียขึ้นมา คุณก็คิดเกินเลยอ่ะ คุณก็ว่าแบบนี้ฉันตลอดเลยแหละ จูเนียร์คะ มีอะไรหรือเปล่าคะแม่ คอนแทคเลนส์อยู่ไหนทิ้งยัง เอาไปทิ้งที่กล่องอยู่ในห้องน้ำ เอาไหมหนูทิ้งแล้วค่ะในห้องน้ำนู่น ดูสิ ชักโครกเหรอ มาทิ้งตรงชักโครกได้ไงเนี่ย ช่างเถอะช่างเถอะ ทิ้งแล้วก็ดีแล้วลูกทีหลังไม่ต้องใส่นะเข้าใจไหมมันอันตราย เข้าใจค่ะแม่หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ใส่อีกตลอดไปค่ะ ลูกซื้อมากี่คู่ หนูซื้อมา2 คู่ค่ะแม่ คู่ละ100ก็เสียตังค์ไป200เปล่าค่ะหนูบอกพี่เขาเอามาทั้งหมดที่มันเกี่ยวกับ ใช้คอนแทคเลนส์นะแม่ กี่บาท500กว่าบาทอะฮะ500กว่าบาท เสียตังค์เปล่าๆลูก ก็หนูอยากใส่นี่นา โตขึ้นค่อยใส่เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ โตขึ้นค่อยใส่ โตขึ้นค่อยใส่ ไป แม่ขอโทษที่ดุลูกนะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ แม่ดุเพราะว่าแม่เป็นห่วงลูก ค่ะ วันนี้แม่จะทำของโปรดลูกให้กินเลยเอาไหม เอาค่ะ เย้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมั่ว